สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณเข้าสู่ ช่องมายาวีพลังชีวิต ช่องที่จะนำพาคุณตื่นรู้กับพลังของชีวิต ช่วงเวลาชีวิตของคนเรานั้นมีขึ้นมีลง เป็นธรรมดา แต่เมื่อเรารู้ว่าช่วงใดชีวิตของเราลงหรือขึ้น เราจะต้องมีการวางแผนว่าเราจะใช้ชีวิตอย่างไร และช่วงนี้ชาวราศีกันนั้นมีชะตาชีวิตที่ดีงาม แถมยังเป็นช่วงเวลาที่ดาวพระเกตุนั้นย้ายเข้ามาทำมุมที่ดีกับชาวราศีกัน ก็จะทำให้ชาวราศีกันกลายเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเทพทั้งหลายของผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นโอกาสที่ดีมากที่เราจะต้องมูเพื่อที่จะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ท่านได้ช่วยเหลือเกื้อกูล ท่านได้ส่งพลังงานที่ดีมาทำให้เรานั้นมีความราบรื่น มีความเจริญรุ่งเรือง มีโชค มีลาภในช่วงนี้ พลังงานจากตัวเรา พลังงานบุญ พลังงานจิต เพิ่มเติมเสริมด้วยพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ชีวิตก็จะได้ลื่นไหล ทำอะไรก็จะได้มีแต่ความร่ำรวยงอกงาม ช่วงนี้เราจำเป็นที่จะต้องมองหาเทพที่เรานั้นมีความเคารพมีความศรัทธา หากยามใดที่ชีวิตนั้นกำลังเจริญ กำลังดี กำลังรุ่ง ก็จงวางแผนชีวิตเพื่อที่จะเผื่อในเวลาที่เรานั้นดวงตกด้วย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ ช่วงนี้ชาวราศีกันเป็นช่วงที่นับว่าดวงดีมาอันดับ อันดับที่เรียกได้ว่าอยู่ อยู่ในระดับต้นๆด้วยเหมือนกัน คุณจะสังเกตว่าตัวของคุณเองนั้นมีความขยัน มีความมุมานะขึ้น เพราะอะไร เพราะไม่ว่าคุณจะมีความตั้งใจที่จะทำอะไรก็รู้สึกว่าสิ่งที่คุณตั้งใจทำนั้น มันจะเดินไปด้วยความก้าวหน้า มีความสำเร็จให้คุณเห็น ทำให้คุณยิ่งมีกำลังใจในการที่จะทำต่อไป หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง หลายปีที่ผ่านมา ไม่ว่าจะทำอะไร ก็จะโดนอุปสรรค โดนปัญหา ทำให้เกิดความท้อแท้ ท้อถอย แต่คนที่เกิดราศีกันนั้นส่วนมากจะเป็นคนที่อยากที่จะมีงานที่เป็นอิสระ ที่เป็นตัวของตัวเอง ที่ได้แสดงศักยภาพของตัวเอง จึงพยายามที่จะหาแนวทางหาลู่ทาง ที่จะได้ทำงานส่วนตัว แต่ก็มักจะเจอปัญหามาเรื่อย ในปีนี้เรียกได้ว่าเป็นปีที่ดีของคุณ การงานการเงินนั้นโดดเด่นมากค่ะ เพราะดาวพฤหัสได้ย้ายเข้าสู่ เรือนภพสุภะซึ่งส่งเสริมให้คุณนั้นดีงาม และในช่วงนี้ ช่วงตั้งแต่เดือนมิถุนายนต้นเดือนมิถุนายนเป็นต้นไป ดาวอังคาร ย้ายเข้าในวันที่สองมิถุนา จะส่งพลังขับไล่สิ่งที่ไม่ดีให้ออกไป ส่งเสริมให้การงานของคุณดี การเงินคุณก็แจ่มชัดขึ้น คุณจะเป็นผู้ที่ มีความตั้งใจโฟกัสในเรื่องการงานอย่างมาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเวลาชีวิตคุณจะทุ่มให้งาน โดยที่คุณเองยังงงตัวเอง ดวงดาวที่ย้ายเข้ามา เรียงตัวส่งผลดีมาก ไม่ว่าจะเป็นดาวพุธ ดาวพฤหัส ดาวศุกร์ ดาวอังคาร หรือดาวอาทิตย์ ดาวอังคารมาเป็นพลังทำลายล้างสิ่งไม่ดี ส่วนดาวอาทิตย์ก็จะมาทำมุมกับดาวพุธดาวศุกร์ ส่งผลให้ไม่ว่าคุณจะทำอะไร จะเกิดผลที่ดีงามฉับพลันทันใด ดีเกินคาด ดีอย่างไม่คาดฝัน ดีอย่างรวดเร็ว ดีแบบว่าไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนี้ และดีแบบที่ว่า คุณคิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ แต่กลับไปเป็นอีกแบบหนึ่ง ถามว่าดีไหม ดี แต่อาจจะไม่เป็นอย่างที่คุณคิดเท่านั้นเอง อาจเลือกเลือกอยากดีอีกอย่าง แต่ไปได้อีกอย่าง อาจจะไม่ตรงกับที่ใจตั้งไว้ ดาวพระเกตุก็ได้ย้ายเข้าสู่ภพปุตตะของลัคนาราศีกัน ส่งผลให้ มีเทพ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีเทวดา มีผู้ที่มีบุญบารมี ให้ความให้ความเมตตา มีความเอ็นดู อยากช่วยเหลือ คุณจะมีความรู้สึกว่าคุณอยากปฏิบัติ อยากนั่งสมาธิ อยากไปทำบุญ อยากทำบุญหรืออยู่ๆ คุณก็จะมีเพื่อน มี คนใกล้ชิด มีคนรู้จักมาชวนให้ไปทำบุญ ทำนู่นทำนี่ แล้วคุณก็จะได้ไป เมื่อไปแล้วคุณก็จะได้มูและมูแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จ สมกับความตั้งใจ สมกับความมุ่งมา่ปรารถนา คุณ จะต้อง ออกไปมูบ้าง เพราะจะเป็นการเสริมดวง เพราะช่วงนี้ เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีบุญบารมี เขาจะเอ็นดูคุณ จะอยากช่วยเหลือคุณ เพราะดวงดาวพระเกตุนั้นมาส่งผลมีอิทธิพลในช่วงนี้ ให้คุณออกไปมู เพื่อจะได้เร่งให้ชีวิตนั้นประสบความสำเร็จได้ดียิ่งขึ้น มูเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ ไปสร้างบุญบารมีไปมู ทำในสายขาวอย่าไปทำในสายดำ อันนี้ต้องเน้นนะคะ อยู่เฉยๆก็จะมีเหตุการณ์ให้ต้องได้ไปพบได้ไปเจอกับพระอริยสงฆ์เจ้า ได้ไปพบกับผู้ปฏิบัติดี ได้ไปเรียนรู้กับธรรมชั้นสูง ได้ไปฝึกจิต ได้ไปยกระดับจิตของตัวเองขึ้น ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นสิ่งที่ดีมาก มันจะเป็นการยกระดับตัวเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง ช่วงนี้คุณจะมีลางสังหรณ์ จะมีฝันที่แม่นยำ จะมีจิตที่ได้สัมผัสกับสิ่งลี้ลับ ได้สัมผัสกับสิ่งที่เรียกได้ว่า Sixth Sense สัมผัสที่หกคุณจะดีมาก จะแม่นยำ ดาวดวง ดาวพระเกต ส่งผลแผ่อิทธิพล ทำให้ทุกสิ่งรอบตัวที่เป็นสิ่งที่ดีงาม เทวดาประจำตัว และไม่ว่าจะเป็นบรรพบุรุษ ก็จะมาส่งเสริมคุณ ดังนั้นทำบุญ สวดมนต์ ภาวนา แล้วอุทิศบุญให้กับพวกท่านให้มาก ทำบุญให้เยอะ สวดมนต์ให้เป็นประจำ นั่งสมาธิ อย่าขาด เพราะทุกสิ่งที่กล่าวมา คือจะเสริมคุณให้มีแต่สิ่งที่ดีงาม เพราะใน ในรอบ สิบ กว่าปี คุณจะมีโอกาสแบบนี้เพียงครั้งเดียวที่ดวงดาวทุกดวงนั้น มาทำมุมกันในมุมที่ดีงาม ส่งผลให้ชีวิตคุณนั้นรุ่งโรจน์ในทุกๆเรื่อง ชาวราศีกันพลาดไม่ได้เลยค่ะ ออกมาบอกออกมาพูด เพื่อที่จะให้คุณนั้นเตรียมตัวเตรียมใจ วางแผนให้ชีวิตนั้นไปถึงจุดหมาย ไปถึงเป้าหมายชีวิตที่คุณต้องการให้ได้ในช่วงนี้ แล้วมันจะดียาวนานไปอีกหลายปี วางแผนชีวิตในช่วงนี้รีบทำ ช่วงนี้งานจะเด่นมาก งานจะเอาเวลาคุณไปมาก แต่คุณก็มีความสุขกับงาน งานที่คุณทำนั้นไม่ได้อลังการ ไม่ได้ดูเลิศหรู แต่เป็นงานที่ทำเงินให้ดีงาม งานไม่ดูเป็นงานที่ลงทุนเยอะ ไม่ได้ลงทุนเยอะ แต่เป็นงานที่ทำเงินดีงาม อยากทำอะไรใหม่ๆ ทำ ศึกษาและทำ ทุกสิ่งรอบตัวคุณจะมีส่วนที่จะส่งพลังขับเคลื่อนให้คุณนั้นประสบความสำเร็จ และตัวคุณเองคุณก็ต้องนั่งสมาธิ สร้างพลังจิตที่เข้มแข็งเข้มข้นให้ตัวเองด้วย ค่าตอบแทนที่คุณได้รับจากงานนี้ไม่ธรรมดา และงานที่คุณเริ่มในช่วงนี้จะเป็นงานที่มั่นคง มีรายได้ดี ดาวพุธเข้าภพลาภะ ดาวพฤหัสเข้าภพสุภะ เกิดความเจริญงอกงาม เกิดผลที่ได้จากการทุ่มเท ถึงเวลาออกดอกออกผลหลัง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน คุณจะได้ผล คุณจะได้พบกับความสำเร็จ ถ้าคุณได้เข้าสอบแข่งขัน คุณก็จะประสบความสำเร็จ ช่วงนี้เตรียมตัวให้พร้อม คุณจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา วันที่ สิบสี่ มิถุนายน คุณจะเรียกได้ว่างานของคุณจะเข้ามาแบบรัวๆ และเป็นงานที่ดี ความเจริญก้าวหน้าเข้ามา อาทิตย์กับดาวศุกร์ทำมุมกันเป็นคู่สมพล ส่งผลให้งานประสบความสำเร็จเงินหลั่งไหลเข้ามา ชื่อเสียง สังคมใหม่ๆ เพื่อนฝูงใหม่ๆ คุณจะได้เจอสังคมใหม่ เจอสิ่งแวดล้อมใหม่ๆ สังคมเก่าๆที่ไม่ดีจะหายออกไป คุณจะเริ่มทิ้งสังคมเก่าๆ สิ่งที่แย่ๆจะจบไปแล้วสำหรับชาวราศีกันย์ คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ สังคมใหม่ๆที่ดีงาม ดีมากค่ะ ความเลวร้าย ความวุ่นวาย ความสับสน อุปสรรคทั้งหลายหายไปแล้ว ดาวพุธเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีกันย์ เมื่อดาวพุธทับกับดาวพุธ ดาวพุธคืองาน ดาวพุธมาทับกับดาวพุธ ก็จะส่งผลให้พลังของการงานนั้นคูณสองไปเลย เปล่งรัศมี งานโดดเด่นมาก อยากทำอะไรคุณรีบทำนะคะ และอย่าลืมนะคะ เมื่อสวดมนต์ ภาวนา ทำบุญ คุณต้องอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ทุกครั้งไม่ว่าจะอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร ไม่ว่าจะอุทิศให้เทวดาประจำตัว หรือเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนั้นนับถือ อุทิศให้บรรพบุรุษ เพราะบรรพบุรุษก็มีส่วนที่จะเอ็นดูเรา และเทพ หากเราต้องการที่จะไปหมู่เทพไหน ต้องมีการสื่อกันก่อน อุทิศบุญให้ท่าน เพื่อที่ท่านจะได้รับรู้ว่าเรานั้นคือผู้ที่มีความศรัทธาต่อตัวท่าน เราฝากเนื้อฝากตัว เมื่อเราไปมู ท่านจะได้เอ็นดูเรามากขึ้น รู้จักว่าเรานี่คือผู้ที่มีความศรัทธาในตัวท่าน นี่คือหลัก นี่คือเคล็ดในการอธิษฐานจิตหรือการมูค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับชาวราศีกันนะคะ อย่าพลาดโอกาสนี้เด็ดขาดค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะ ช่วยกดติดตามด้วยนะคะ ช่องนี้เป็นช่องใหม่ ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดได้เดินต่อนะคะ ได้ทำสิ่งดีๆต่อนะคะ เพราะได้มารื้อฟื้นฟูช่องนี้ ก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะ เป็นกำลังใจให้กับแอดด้วย และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีทุกท่านค่ะ